สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เขามารับชมนะครับในช่องครูเที่ยงครูอ้อนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมแนะนำนะครับการใช้งานนะครับตัวนี้เป็น คีย์บอร์ดนะครับมือหนึ่งนะครับเด้อ Yamaha PSR-E สี่เจ็ดสาม นะครับผมพร้อมแฟลชไดรฟ์จังหวะหนังสือโน้ตนะครับพร้อมกับ อ่านี้จะจัดส่งไปที่ อ่าคุณ วิโรจน์นะครับผมคุณวิโรจน์อยู่ที่อำเภอปัว จังหวัดน่านนะครับตัวนี้ส่งส่งขึ้นเหนือนะครับจังหวัดน่านนะครับผมพร้อม หนังสือนะครับแล้วก็วิธีการใช้แบงค์ต่างๆนะครับผมอยู่ตามนี้นะครับ อ่ะแต่ละแบงค์มีทั้งหมดแปดแบงค์นะครับลงไว้ให้จัดการคุณยังจะจัดการให้ตามนี้นะครับวิธีการใช้งาน นะครับผมอ่ะมาลองเบิงนะครับ เดี๋ยวคุณขออนุญาตแกะกล่องนะครับเด้อ สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อ เข้ามาได้นะครับผมอาจจะเป็นโทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับหรือ add ไลน์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า add ไลน์ นะครับใส่เบอร์โทรเดียวกันนะครับ ใช้เบอร์ค้นหาจากเบอร์โทรได้เลยนะครับผม ตอนนี้ส่งไปที่จังหวัดน่านนะครับ นอกจากของแถมที่กูเที่ยงคีบแจงไปเมื่อกี้ก็จะมีในกล่องนะครับ stand โน้ตนะครับของ Yamaha นะครับของแท้ตรงรุ่นพร้อมกับคู่มือภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ของใหม่นะครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับของใหม่ อะแดปเตอร์นะครับผมอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็น อะแดปเตอร์นะครับของแท้จาก Yamaha นะครับของแท้ Yamaha นะครับ พี เอ หนึ่งห้าศูนย์นะครับผมตัวนี้ของแท้นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผม ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ย้ำทุกครั้งนะครับที่มีการ แกะกล่องนะครับก็ยังจะแนะนำเรื่องของการใส่ เก็บกล่องนะครับผมเก็บกล่องไว้นะครับไม่ให้มันหายนะครับ แกะกล่องพร้อมกันนะครับพร้อมกับผู้เที่ยงเลยนะครับพร้อมกัน เหตุผลว่าทำไมต้องเก็บกล่องนะครับเวลาที่เราต้องการเวลาที่ท่านต้องการ เทิร์นหรือว่าท่านต้องการเปลี่ยนรุ่นนะครับ นี่ก็จะมีโฟมนะครับ เป็นโฟมห่อเดี๋ยวเวลาครูเที่ยงส่งก็จะมี bubble ห่อให้นะครับ bubble ซับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ bubble ห่อกล่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเราจะนึกถึงเรื่องของการส่งเป็นสำคัญนะครับ เวลาที่ขนส่ง ต้องให้ถึงมือผู้รับอย่างปลอดภัยนะครับผมอ่ะเปิดเครื่องขึ้นมา อันนี้แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเสียบอะแดปเตอร์นะครับผม แนะนำอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาท่านใช้อะแดปเตอร์นะครับ เวลาถ้าท่านใช้เสร็จนะครับ เล่นเสร็จแล้วนะครับ ท่านปิดปลั๊กด้วยนะครับ ไม่ไม่แนะนำให้เสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ ทิ้งไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิด ไฟฟ้ามันก็จะเข้าไปทำงานนะครับเกิดความร้อนสะสมมันจะทำให้อะแดปเตอร์เสียหายได้นะครับ ตอนนี้เสียบอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับผมครูเที่ยงเสียบอะแดปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเสียบ ช่องกันนะครับ ช่องแรกเสียบอะแดปเตอร์นะครับผมนี่ช่องแรกเสียบอะแดปเตอร์ช่องสองนี้สำหรับต่อ host ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เป็น MIDI ได้ แล้วก็ ช่องที่สามก็จะเป็นช่องที่เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับเด้อ แฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์ อ่าแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี นี่จะมีเรื่องของจังหวะนะครับ มีเรื่องของเสียงที่เราจะเอาไปใส่ในปุ่ม Quick Sampling แล้วก็เรื่องไฟล์ MIDI นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ช่องนี้มี Aux In ด้วย นะครับ Aux In สามารถเปิดเพลงจากโทรศัพท์ได้จาก จากที่อื่นเอามาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เสียบไมค์ได้นะครับ ปรับอันนี้เป็น volume ไมค์นะครับ ปรับไมค์นะครับ ตัวนี้สามารถเสียบไมค์ร้องเพลงได้นะครับ รุ่นนี้ phone นะครับ ต่อหูฟัง นะครับ หรือท่านไม่อยากให้เสียงมันดังออกก็เสียบหูฟังรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าเข้าเครื่องเสียงใช้รุ่น แนะนำนะครับครูเที่ยงจะแนะนำให้ใช้หัวแบบนี้นะครับ เข้า แอล อาร์ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบ อาร์ ซี เอ ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เครื่องเสียงหรือว่า mix ของเราจะเป็นแบบไหนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เสียบช่อง sustain ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่อง นี่นะครับ หน้าจอสีขาวสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาเช็คเสียงนะครับ เช็คเสียง อ่าเสียงชัดเจนนะครับ อันนี้เสียงลำโพงดังทั้งสองข้างนะครับ มาเช็คคีย์ครับ อ่าเช็คก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาถึงมือลูกค้านะครับ แต่ตอนนี้ขนาดเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ก็ต้องเช็คให้นะครับ ดังทุกคีย์ทุกริมนะครับอ่า pitch bend อ่าเปิดกล้อง อ่านะครับ เสียงกลองนะปกตินะครับโซโล่กลองใช้ปุ่มที่สามนะครับเนี่ยนับจากซ้ายมาหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็คือถ้าอยู่ดูด้านบนจะเป็นปุ่ม C นะครับ ตรงกับตัว C หรือว่า Main Auto Fill รุ่นนี้นะครับจะมี Auto ปุ่ม fill แค่ปุ่มเดียวนะครับ เวลาเล่นมันก็จะเป็น A กับ B สลับกัน ถ้าถ้าเราเล่นอยู่ A เราอยากให้กลับมา A เราต้องโซโล่สองครั้งอ่าแต่ว่าตอนนี้เล่นเล่นอยู่ B นะครับ เราอยากให้กลับมา B เรากดสองครั้งครับหนึ่ง สอง มันก็จะกลับมา B แต่ถ้าท่านเล่นอยู่ main A อ่า main B จากไป A ก็กดทีเดียวอ่ามันก็จะไป A นะครับนี่อันนี้รุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดบางรุ่นอาจจะมีตัวโซโล่ A B แยกกันหรือบางรุ่นจะเป็น A B C D นะครับ แต่รุ่นนี้จะมีแค่ปุ่มเดียวนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับ เปิด MIDI นะครับ ท่านเข้ามาที่ Audio Song ตรงนี้นะครับ Song Audio นะครับปุ๊บแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์จะประมาณตั้งแต่เพลงที่ สี่สิบ เป็นต้นไปนะครับอ่านะครับอันนี้ MIDI นะครับผมอันนี้ก็ท่านเลื่อนหาได้เลยนะครับ เรียงตามภาษาคาราโอเกะนะครับผมเรียงตามคาราโอเกะเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของการที่จะนำเสียงลง คุณจะสาธิตการแต่งเสียงนะครับ เอาสักจังหวะหนึ่งเนาะนะครับเอาสักจังหวะหนึ่งนะครับกด Shift เดี๋ยวจะเอาเสียงลงสี่ปุ่มนี้ก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ Shift ฟังก์ชันอ่านะครับผมแล้วก็หมุนหาคำว่าอืม import wave นะครับเมื่อเจอ import wave ท่านจะมันจะมี enter อยู่ตรงนี้ครับ enter กดปุ๊บ อันนี้ทำแค่ครั้งเดียวนะครับ เจอแล้วบั้งไฟ enter อันนี้คือการโหลดเสียงลง สี่ ปุ่มนี้นะครับ quick sampling นะครับ ท่านสามารถใช้เสียงอื่นมาลงได้นะครับ เป็นไฟล์ wave นะครับตอนนี้กระพริบกระพริบกระพริบแสดงว่าโหลดอยู่นะครับ ตอนนี้กระพริบอยู่โหลดอยู่แมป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 นะเรียบร้อยนะครับ complete เรียบร้อยกดอีกครับ B บั้งไฟเสียงไก่ครับไก่ขันนะครับ X X เอามาใส่นี่นะครับนี่ปุ่ม B Enter สองครั้ง อันนี้คือขั้นตอนของการนำเสียงลงมาใน สี่ ปุ่มต้องอาทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เพื่อเวลาที่เราเซฟอะไรต่างๆ มันจะไปอยู่ในทุก ๆ ปุ่มเลยครับเสียงเอฟเฟกต์เสียงบั้งไฟเสียงไก่เสียงนกนะครับบั้งไฟไก่นกเจอเสียงนกละแล้วก็โหลดลงปุ่ม C นะครับ รุ่นนี้นะครับแซมเสียงบ่ได้นะครับแซมเสียงไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ใช้เสียงจากตัวเครื่องนะครับ แต่สามารถแซมลงได้แซมลงสี่ปุ่มนี้ได้ แต่ไม่สามารถแซมลงในในคีย์ได้นะครับ รุ่นนี้ปุ่มสุดท้ายครับบั้งไฟไก่นกกลองนะครับ เสียงกลอง เวลาเรากดเอฟเฟกต์นะตัวนี้ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ในราคา หมื่นไปปลายนะครับผมที่ได้เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ พร้อมหนังสือโน้ตนะครับพร้อมชุดนะครับอันนี้เขายังจะมีชุดแบบนี้ให้เลยนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้กด exit ออกมากดเล่นดู อ่าเสียงมันก็จะเบานิดนึงครับเราก็ต้องกลับมาฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันตรงนี้แล้วก็หมุนไปหาคำว่า อ่า อ่า sampling volume นะครับ enter อ่าหมุนขึ้นไปเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมดเลยครับ มันจะแรงสุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับหมุนขึ้นไปหมดเลยเพราะว่าคุณยังทำเสียงไว้เบานะครับตอนนี้ อ่าโอเคได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมดแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปที่จะทำก็คือ การนำจังหวะลงไปในเครื่องนะครับก็คือเหมือนเดิมครับกด Shift Function นะครับถ้าจะโหลดอะไรต่างๆก็ต้องกด Shift Function ก่อนนะครับโหลดสไตล์ครับ Enter รุ่นนี้จะลงได้ทั้งหมดสิบจังหวะนะครับลงได้สิบจังหวะ อ่ะคุณยังจะเอาเป็นจังหวะเหมือนเดิมนะครับจังหวะกลองยาวนะครับเน้นที่จังหวะกลองยาวแล้วกันนะครับเอาจังหวะกลองยาวไปลงที่ ตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสามร้อยนะครับมันจะสิบ สิบ สิบ user นะครับสิบ สิบที่ว่างให้ลงนะครับคุณจะไปลงไว้ที่ สองร้อยเก้าสิบแปดก็คือจังหวะที่แปดเพราะว่าจังหวะกลองยาวมันอยู่แบงค์ที่แปดพอดีนะครับปึ๊บอ่ะกดครับ enter ครับโอเค ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการนำจังหวะนะครับโหลดจังหวะจากแฟลชไดรฟ์ลงไปในเครื่องอ่ะแป๊บเดียวครับเพราะมันเป็นไฟล์จังหวะมันจะเล็กนะครับไม่เหมือนไฟล์ wave นะครับ ทีนี้เราก็กด exit ออกนะครับเราลองเล่นดูนะครับไปลองสไตล์แล้วก็ไปที่สองเก้าแปดดู นะครับ กดสไตล์ก่อนนะครับการจะเลือกจังหวะเราต้องมาที่สไตล์จะเลือกเสียงก็มาที่นี่นะครับนี่พวกนี้มัน no data เพราะว่ายังไม่ได้เอาลงนะครับ มันจะมีแค่สองเก้าแปดที่เอาลง นะครับได้จังหวะแล้วนะครับ ปรับความเร็วตรงนี้นะครับ tempo ตรงนี้นะครับถ้าท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านกดจะเปลี่ยนแปลงจังหวะท่านมากด tempo ก่อน แล้วก็หมุนปรับได้นะครับ คุณเอาไว้ที่ร้อยแล้วกัน นะสังเกตว่า อ่าจะไปที่ fin B ครับ อ่ามันกด accom อ่าได้รับได้จังหวะแล้วทีนี้เราจะไปที่เสียงครับไปที่ voice ครับ เนี่ยเสียงมันจะอยู่ที่ voice นะครับ จังหวะจะอยู่ที่สไตล์นะครับกดไว้ปุ๊บไปที่ organ เหมือนเดิมครับคุณก็จะเลื่อนไปหาคำว่า bright organ เสียงมันเดิมๆมันก็โอเคนะครับตัวนี้ ถ้าลองปรับได้ครับนี่ กดมาฟังก์ชันนะครับเลื่อนอยากเสียงมันรู้สึกว่ามันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ก็ไปที่ M reverb แล้วกด enter คุณจะไปอยู่ที่หกสิบ หกสิบสี่แล้วกันนะครับ อ่า ก็มีเอฟเฟกต์ขึ้นมา เมื่อท่านมีการสูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่เวลาท่านจะเซฟลงท่านกด blank ตรงนี้ครับกด memory หรือว่า blank อันเดียวกันกดค้างไว้ คุณก็จะเซฟลงปุ่มที่หนึ่ง นี่นะครับวิธีการถ้าท่านจะเปลี่ยนถ้าท่านจะมีการเซฟในปุ่มที่หนึ่งท่านก็ต้องมีการตั้งลงไว้ปุ่มเดิมนะครับอย่าไปเซฟทับมันอื่นนะครับ ทีนี้ได้ละ ทีนี้ไปเสียงที่สองครับ voice ครับไปที่กีตาร์ครับคุณจะออกมาเป็นเสียงกีตาร์หมุนไปหาคำว่าหกสิบ clean เสียงมันเบาครับ กดฟังก์ชันเลื่อนไปหาคำว่า M volume หมุนขึ้นไปครับ นี่ครับหมุน หมุนไปหาคำว่า M reverb เหมือนเดิมไปไว้ที่หกสิบสี่ครับครึ่งครึ่งนะครับกลางๆนะครับ อ่าได้แล้วเซฟครับกดปุ่มเดิมนะครับกดค้างไว้แล้วก็ลงปุ่มที่สองครับอ่าสังเกตว่าปุ่มแรกก็จะเป็นเสียงออร์แกน ปุ่มสองเสียงกีตาร์เสียงพิณ สังเกตไหมครับจังหวะไม่กระโดดครับเพราะว่าเซฟไว้ในแบงค์เดียวกัน เสียงที่สามครับเรามาที่ voice เหมือนเดิมครับไปที่ woodwind ครับหาแซกโซโฟนครับคุณยังก็จะไปที่ หมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหมือนเดิมครับเสียงมันจะแห้งๆฟังก์ชันครับหมุนขึ้นไปปรับที่เอฟเฟกต์ หมุนหาคำว่า M volume หมุนขึ้นไป วิธีการเซฟครับทำเหมือนเดิมครับกด Memory ค้างไว้แล้วก็ลงปุ่มที่สามครับเนี่ยมันก็จะเป็นตามที่คุณเรียงลงคลิปอ่าออร์แกน กีตาร์แซกนะครับ อันนี้มันอยู่แบงค์ที่หนึ่งนะครับคุณยังเซฟไว้ในแบงค์ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณก็จะเซฟไปทุกๆแบงค์นะครับ ที่สำคัญต้องกดดูแบงค์ด้วยนะครับว่าตัวนี้มันอยู่แบงค์ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเวลาท่านกดมันจะวนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวตัวดูตรงนี้ครับ ทีนี้เสียงที่สี่จะเป็นเสียงแอคคอร์เดียนนะครับก็แอคคอร์เดียนกับออร์แกนอยู่ด้วยกันนะครับ เลื่อนไปหาแล้วก็หมุนครับ แอคคอร์เดียนจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปด ฟังก์ชันเพิ่มเสียงครับ สุดเลยครับ แล้วก็ไปหาที่ M Reverb นะครับ Reverb คือ Effect เลยครับเด้อ เซฟครับเหมือนเดิมครับกด Memory ค้างไว้ นะครับเวลาจะเล่นนะครับเช่นแบงค์ต่างๆนะครับเนี่ยคุณเที่ยงทำไว้ให้เดี๋ยวคุณเที่ยงจะ อาจจะไม่ได้ทำทุกทุกแบงค์นะครับมันจะนานมากๆนะครับนี่ แบงค์ที่หนึ่งเป็นโบเลโรนะครับท่านก็กดตรงแบงค์นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็วนมาหนึ่งนะครับถ้าอยู่เลขหนึ่งปุ๊บท่านกดเสียงใดเสียงที่หนึ่งนะครับกดปุ่มที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยมันถึงจะมาโบเลโรนะครับถ้าท่านจะไปเล่นจังหวะ begin นะครับท่านก็กดแบงค์ไปที่เลขสองขึ้นเลขสองขึ้นตรงนี้ปุ๊บท่านก็กดเลขหนึ่งเหมือนกัน มันถึงจะเล่นเป็นแบงค์ที่สองนะครับถ้าท่านไปแต่แบงค์อย่างเดียวแล้วจังหวะมันจะยังเป็นแบงค์เดิมอยู่นะครับมันจะไม่เปลี่ยนให้ นะครับผมอ่ะตามนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวการลงจังหวะเบื้องต้นของ อ่าคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้มือหนึ่งนะครับ Yamaha PSR-E สี่เจ็ดสาม นะครับส่งไปที่จังหวัดน่านนะครับอำเภอปัว นะครับ ส่งไปที่คุณวิโรจน์นะครับผมจากเบอร์คุณเที่ยงนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งแกะกล่อง นะครับผมอีกเครื่องหนึ่งก็จะรีวิวก็คือ PSR E สามหกสาม นะครับตัวนี้จะส่งไปที่ แกลงระยองนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ